สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเกิดนะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่เศียรร้อยแปดให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ซึ่งอธิษฐานขอครูบาอาจารย์ ให้หมดแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าคุณได้เศียรอะไร แล้วก็ ในวันเกิดในเดือนเมษาเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า ไพ่เศียรร้อยแปดของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้คุณได้เศียรพระนารายณ์ อ่า แล้วก็คุณได้เศียรพระแม่สุรสวดี <coughs> แล้วก็ได้เศียรของปู่ยมหรือปู่พญายมนะคะ <coughs> นะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ย เอ่อ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางอ่ะนะ ไม่รู้ว่าเดินทางไปไหนหรอกทั้งไปทำงาน ไปกิน ไปเที่ยว ไปพักผ่อน หรือว่าไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ย คุณมีเกณฑ์ได้แบบเนี้ย คือเหมือนชีพจรลงเท้าอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะคุณได้เศียรพระนารายณ์ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปพักผ่อนส่วนตัวกับคนที่คุณรักนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยว ได้ผ่อนคลาย ได้คลายเครียดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แต่ว่าการเดินทางของ เอ่อ ของคุณน่ะ ก็ต้องให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีเศียรปู่ยมขึ้นมานะคะนะ ให้ระวังเรื่องการเดินทางจะไปไหนก็ ให้ให้อะไรอ่ะ ให้เตรียมแผนการเดินทางอะไรดีๆด้วยนะคะ นะ ดูเส้นทาง ดูพาหนะ ดู เอ่อ ดูคนที่เราจะไปติดต่อหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เราจะต้องดูแลควบคุมให้หมดเลย เพราะคุณได้เศียรปู่ยมขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะ ให้วางแผนเรื่องการทำงานเรื่องชีวิตประจำวันให้ดี นะคะ เพราะว่าชีวิตนี่มีชีพจรรองเท้าเดินทางตลอด แต่ก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีเหมือนกัน เพราะคุณได้เศียรพระแม่สุรสวดีนะ คือปัญญาแบบ สมองคิดอยู่ตลอดเวลาไงว่าต้องทำอะไรทำอะไรเดินทางไปไหนอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบต้องเดินทางตลอดเลย นะคะ แต่เดินทางแล้วก็ได้โชคนะ ได้โชค โชคดีนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพเรื่องอะไร เหมือนกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ นะ เพราะว่าเศียรปู่ขึ้นตำแหน่งเดียวกัน ให้ระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องการพักผ่อน แล้วก็เรื่องการเดินทาง แต่ดูจากไพ่นี้ เอ่อ เรื่องการเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องหวาดเสียวบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นประเด็น อะไรมากมายจนถึงชีวิตหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร นะคะ แต่ว่าก็อย่าประมาทละกันนะ อย่าประมาท แล้วก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพด้วย เรื่องเงินเงินทองทองของคนที่เกิดวันเสาร์นี้นะก็ยัง เอ่อเขาเรียกว่าทำธุรกิจไปได้ด้วยดีไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่า เอ่อ เป็น เขาเรียกว่ารับเงินเดือนอะนะคนที่รับเงินเดือนก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย มีโอกาสที่จะบริษัทส่งไป ต่างจังหวัดเดินทางไปศึกษาดูงานดูอะไรแบบนี้จะได้รับงานเพิ่มมากขึ้นเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น จะต้องแสดงผลงานให้เจ้านายเห็นเพิ่มมากขึ้นส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะ ก็ต้องมีการเดินทางอีกอะมาเกี่ยวข้องอ่าไม่ไม่รู้ว่าจะแบบเดินทางไปเปิดธุรกิจใหม่หรือว่าทำธุรกิจในต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยได้เที่ยวด้วยได้อะไรด้วยเนี้ยมันเหมือนแบบมันรุมมาตุ้มเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของชีวิตคุณน่ะมันอยู่ในนี้หมดเลยนะคะแต่ก็คนทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าคุณได้เศียรพระนารายณ์นะท่านเป็นผู้คุ้มครองนะปกป้องดูแลรักษาเรามันก็แคล้วคลาดปลอดภัยแล้ว ธุรกิจที่ ที่ทำเนี่ยมันมันก็มีโอกาสที่จะงอกเงยเพราะคุณได้เศียรพระนารายณ์มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตคนวันเสาร์จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะบางทีบางคนเหมือนอาจจะต้อง เปลี่ยนวิถีชีวิตเลยก็ได้หรือว่ารับวิถีชีวิตใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตัวเองในการประกอบธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ มันจะเป็นสิ่งใหม่เกือบทั้งหมดเลยที่ ที่คุณต้องได้เริ่มต้นใหม่เราต้องใช้สมองใช้ปัญญาคิดเยอะมาก นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะนะก็ยินดีด้วยเพราะว่า เอ่อจะได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆอ่ะการเดินเดินทางที่เจอกับสิ่งแปลกใหม่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณเองนะคะถือว่าเปิดโลกใบใหม่เลยก็ก็ว่าได้นะคะ ก็ถือว่าดีนะได้เศียรพระนารายณ์นะคะอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะคะแต่ห่วงเรื่องสุขภาพดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะช่องจักษุทิพย์เล่าเรื่องผีนะคะซึ่งจะ on air เทปแรกนะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็ในรายการเนี่ยก็อาจจะมีแขกรับเชิญทางบ้านนะคะมาคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะว่าประสบการณ์หลอนๆของ แขกรับเชิญมีอะไรบ้างและอาจารย์ก็อาจจะให้เกร็ดความรู้ในเทปนั้นๆนะคะใน topic ที่เราคุยกันด้วยนะคะแล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะถ้าใครอยากจะมาออกรายการหรือว่าเอ่ออยากจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะจะโทรเข้ามาที่เบอร์กลางหรือจะโทรไลน์หาน้องแอดมินก็ได้นะเพื่อนัดหมายถ้าคนไม่อยากออกกล้องอายเขินก็โทรมาเล่าหรืออาจจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้นะคะอาจจะเป็นรูปแบบรายการประมาณนี้นะคะก็ ใครอยากแชร์ก็ติดต่อน้องแอดมินมาละกันนะคะแล้วอาจารย์ก็ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ